แล้ว เราต้องอยู่นี่นานแค่ไหน
ข้าไปคุยกับเจ้า รู้อะไรไหมเราสู้ไปดักแล้ว
ไหนว่าจะไม่คุยไง
เจ้าทั้งคู่มากับข้า ไปหน่วยจัดการขยะ
ไงพวกข้ามี127แต่กำลังคิดจะยัดเท่ๆอยู่ที่ถูกใจตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบทอัสทรอนซึ่งต้องออกเสียงแบบว่า
บาดสทรอน
งั้นเรียกว่าบีแล้วกัน
ข้ารู้เราแค่หุ่นกรรมการชั้นล่างที่แปลงร่างไม่ได้ ไม่อยากเห็นโลกข้างนอกหรือไง
มีเหตุผลที่ทำไมเราไม่ขึ้นไปโลกเมืองบน ก็เพราะว่ามันอันตราย เอาแจ็คแพ็กมาทำไม ถ้าข้ารอดไปได้ข้าจะจัดการเจ้า
เงื่อนไขนี้รับได้
ผิวเบื้องบน
ช่าง งดงาม
เห็นแล้วจ้า
เจ้าพิสูจน์ตนแล้วว่าคู่ควร รับนี่ไป และเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของเจ้า
เจ๋งเว้ย
ให้พวกเขารู้เรามีมากกว่าที่ตาเห็น
เราแปลงร่างได้แล้ว
นับ3 1ฮ่ามันใช้ได้ ว่าข้าไปไหน
พวกนี้ใช้ยังไง
ว้าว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 ต้องใช้ล้อต้องติดล้อต้องใช้ล้อ ว้าว
พวก เราไม่ดีแล้ว
เราได้พลังมาเพื่อบางอย่าง มาใช้ให้คุ้ม เฮ้อ เฮ้อ
เรายืนหยัดสู้ด้วยกัน เป็นหนึ่งเดียว
ว้าวเขามีหน้ากากกรอบด้วยมันออกมาตั้งแต่หมอนี่ มีที่มือมีที่มือด้วยล่ะ
เห็นแล้ว
Transformers One
ปีพวกนี้ไม่ใช่ผู้ร้าย
เจ้าฟันประตูทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่มันเป็นงั้นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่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 มันเป็นงั้นอยู่แล้วใช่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 